แล้วลูกชิ้นยืนกิน ไม่ต้องไปไกลถึงบุรีรัมย์แค่นี้เราก็ฟินแล้ว สถานที่ก็สวยดีนะคะ อันนี้นี่ สวยมากดอกไม้โรยเนาะแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆเข้ามาข้างในก็ไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้เรามาวันที่มาพักวันที่15นะคะ16คนก็ยังเยอะอยู่เนาะเทศกาลสงกรานต์ นี่แล้วนี่เป็นคลาสของร้านกาแฟนะคะ มีร้านกาแฟอยู่ในรีสอร์ทด้วย ต้นไม้ร่มรื่น ต้นไม้ร่มรื่นมาก โอ้ยเมื่อกี้เสียงกรี๊ดคือหกล้มนะคะ เจ็บแขนนิดนึง หกล้มหกล้ม เดินไม่ระวังทางมันลื่น ตรงนี้มันต้องเจ็บแน่นอนเลยคืนนี้
นี่อันนี้เรามาถึง เอื้องหลวงจันท์รีสอร์ทแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงประมาณเที่ยง 20แต่เช็คอินน่าจะประมาณ บ่ายโมงเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูตรงล็อบบี้กันค่ะ เออสวยเหมือนในเพจนะโย สวย ตอนนี้ที่มาคือหน้าทุเรียนแล้วนะ โอ้โหทุเรียนทุเรียน อันนี้หน้าทุเรียนนะคะน่ากิน
ต้องบ่ายโมง
ได้ไม่เป็นไรอยู่แล้วก็เดินเล่น
จะถามว่ารถจอดได้
ทุเรียนทุเรียน
เอา
เพราะฉะนั้นมันจะเนื้อมันจะเหนียวแน่น
จ้ะ
รวมกัน
โลละ120
120
ยี่ห้ออะไรนะคะ
นวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์โอเค120 นี่กลับมาดูทุเรียน
เออใช่ ดูแล้วมันเหมือนหมอนทอง
ใช่ครับดูด้วยตาเปล่า
แต่อร่อยกว่า
และรสชาติคืออร่อยกว่าใช่ไหมคะอืมโอเค
อ่า
แต่หน้านี้ก็ต้องอย่างนี้เนาะ
เพราะว่าตอนนี้หมอนทองมันยังไม่ค่อยออกเต็มที่อะครับ
ไม่มีละ
อืมยูอย่างนั้นเรามาชิมกันสักโลนะไหมตอนเย็นๆเนาะ <coughs> เวียนหัวนี่
เวียนหัวมันร้อนจัดไง
ทุเรียนที่ ลูกค้าสั่งนะคะแล้วเดี๋ยวเย็นเรามาลองดูรสชาติ
เหมือนแบบ ไออาจจะเป็นเยอะ ตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้มีบริการน้ำด้วย
ทานได้เลยนะ
ทานได้เลยอันนี้น้ำอะไรเอ่ย
เป็นทุเรียนพันธุ์นวลทองจันทร์ครับโลละ
อันนี้นะ อันนี้น้ำอะไรอะคะ
น้ำ
ทานได้ใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ นี่พอเรามาถึงนะคะก็จะมีบริการน้ำเนาะ เก๊กฮวย นี่ น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยชื่นใจชื่นใจ ร้อนๆอย่างนี้ต้องเก๊กฮวย
หาอะไรกินบาร์ก็ตัดผม ค้าเยอะเลยเนาะ
ใช่ อึ๊บ สวยมากดอกไม้โรยเนาะแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆเข้ามาข้างในก็ไม่ร้อนนะคะ นี่แล้วนี่เป็นคลาสของร้านกาแฟนะคะมีร้านกาแฟอยู่ในรีสอร์ทด้วย นี่เมนู ข้าวผัด ผัดไทยกุ้งสด เอาเป็นผัดไทยเส้นจันทร์เหมือนนีน่าดีกว่า
โอ้ยร้อนมากเลยเป็นลมแล้ว
นี่ มาจันทบุรีก็ต้องกิน เส้นจันทร์ผัดปู
กลัวเผ็ดกลัวเผ็ด
สีสันจัดจ้านน่ากิน
โอ้ยดูข้าวผัด
อันนี้คือ น้ำมะปี๊ดมะปี๊ดก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ ผลไม้ที่มันมีรสเปรี้ยวนะคะเหมือนส้มจี๊ดคล้ายๆส้มจี๊ดน้ำมะปี๊ด
ส้มจี๊ดอะไร ตัวเดียวกัน
อันนี้จะเป็นชากุหลาบ นะคะหน้าร้อนต้องกินอะไรปี๊ดๆนิดนึง นี่คือบรรยากาศรอบๆเชฟ เอ้ยนี่ไปดูทางนู้นนี่บรรยากาศรอบๆรอ
มากไง
อยู่เราเดินลงไปดูข้างล่างไหม ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนี่อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ อ๋อข้างล่างมีริมธารไงอย่างในเพจ เอื้องหลวงจันท์รีสอร์ทเดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันนี่ วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะก็มีคนเล่นน้ำด้วย น้ำ น่าจะยืนประมาณสัก150น่าจะอยู่ประมาณคอได้มั้ง ธรรมชาติมาก ก็มีริมธารเป็นน้ำตกเนาะ บรรยากาศรอบๆ ล้อเลี้ยวน้ำตกนะคะ วันนี้ร้อนนะแต่ว่าเวลาเราเข้ามาในรีสอร์ทแล้วมันก็มี ลำธารมีน้ำมีอะไรก็ทำให้เราสดชื่น อันนี้ไม่รู้ว่าต้นไม้อะไรเนาะ เพราะว่ามันสวย ยูรู้ไหมว่าอันนี้ต้นไม้อะไรอ่ะ ดอกไม้อะไร อันนั้นจะเป็นสี มีขาว
คงจะเป็น
มีม่วง
เอื้องหลวงนั่นแหละ
เอื้องหลวง
เขาถึงได้ตั้งชื่อเอื้องหลวงจันทร์
อ๋อใช่ใช่ เพราะว่าที่นี่จะเป็นรีสอร์ทเอื้องหลวงจันทร์นะคะ น่าจะเป็นชื่อของดอกไม้
ถ่ายรูปอันนี้ด้วย
นี่ แล้วอันนี้จะเป็น เหมือนจะเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกัน แล้วก็จะเป็นสีขาว คาดว่าน่าจะเป็น 2,000 เนาะ มันถึงได้มี2สี ค่ะ อันนี้มาต้อนรับแขกใช่ไหม มาต้อนรับแขกใช่ไหมคะ
ตัดซะสูงเลย
คือต้นมังคุดกำลังออกลูก
ปกติจะต้องเตี้ยนะแต่นี้ก็ตัดซะสูง
นี่ เดี๋ยวดู เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยว มิสนีน่าจะพาไปนะคะ อันนี้สวนทุเรียน โหยูไม่เคยดูเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นต้นทุเรียนจริง อันนี้ยังอ่อนอยู่เนาะ ยังอ่อนอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มหน้าทุเรียนแล้ว นี่ต้นทุเรียนนะคะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆ ลูกยังเล็กอยู่นะคะ ว้าว คือมาเอื้องหลวงก็ดีเนาะ เราก็ได้ดู ต้นเงาะต้นทุเรียน นี่ มุมนี้รู้สึกเงาะเยอะมาก เงาะ ทุเรียนลูกเล็กๆนะคะร่วง ซูมดู อันนี้ทุเรียนลูกน้อย ร่วงกับพื้น นี่ ต้นทุเรียนก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ โห ต้นหนึ่งลูกมันก็เยอะเหมือนกันเนาะ ลูกเยอะอยู่นะเนี่ยเนาะ โอ้โห นี่โย ข้างบนเยอะ แต่ถ้าทุเรียนร่วงมา
ระวังมันร่วงมานะ
ใช่มันก็เหมือนนกจิกหรือเปล่าร่วงลงมา
มันร่วงอย่างนี้
แล้วเขาก็จะมีเหมือนเชือกแดงๆนะคะ มัดเอาไว้ น่าจะ อ๋อ มันเหมือนว่ามัดเอาไว้ยึดกิ่งเล็กๆเนาะ ไม่ให้ลูกทุเรียนมันโน้มลงมา เห็นไหมคะ จะมีเชือกปอโยงไว้ก็คือ โยงกิ่งไม่ให้มันโน้ม นี้ชัดมาก เยอะมาก คือต้นหนึ่งอ่ะ เป็นร้อยได้เนาะ ต้นหนึ่งเป็นร้อยได้เลยร้อยกว่าลูก ถึงไหม
ลูกนึงอะ
ลูกหนึ่งก็ประมาณ2 โลได้เนาะ
นี่เหลือต้น
อันนี้เป็นมุมรีแลกซ์ปลาสีสวยมาก ปลาครับปลาครับปลาครับ คือ ต้นลิปสติก สวย มันก็เหมือนดอกเหมือนลิปสติกเนาะมันเหมือนมีปอกนี่ดูอันนี้
อ๋อหลอก
ใช่มันเหมือนมีปอกนั่นไง
มันใช่ไหม
เดี๋ยวซูมใกล้ๆนี่มันจะเหมือนมีปอกลิปสติก นี่ดูใกล้ๆนะคะนี่ ลิปสติก ออเดิร์ฟ อาหารเดี๋ยวมาอันนี้เป็นออเดิร์ฟ นี่เราแอบส่องคนเล่นน้ำ แอบส่องคนเล่นน้ำเพราะว่า อากาศมันร้อนนี่ทุกคนยังเล่นน้ำอยู่นะคะ เมนูกุ้งขุยก็คือกุ้งชุบแป้งทอดแล้วทำเป็นโรๆนะคะ จริงๆดอกอันเนี้ย ดอกกล้วยไม้เรากินได้นะเรากินได้เราไปทอดชุบแป้งทอดยังได้เลยนี่น่ากินมาก อันนี้คือยำมะม่วงหิมพานต์โอ้น่ากินน่ากินน่ากินปลากระพง
ดูให้มันติดกันสิมันจะได้งาม
ราดน้ำปลาน่ากิน อันนี้คือน้ำซอสนะคะเครื่องเคียงเยอะมาก น้ำซอส ปลาตัวใหญ่มาก ใช
ฉีดไว้เนี่ยฉีดใต้เนี่ย
่ อันนี้คือ นี่น่ากินร้อนๆไข่ตุ๋นหม้อไฟนะคะ ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลเนาะ โมก้าพอร์ตของคุณเชอร์ อันนี้อะไรคะ อันนี้คือ
กาแฟกุหลาบ
กาแฟกุหลาบ มันมีรสชาติเป็นยังไงกาแฟกุหลาบ
ก็ออกเป็นกาแฟแต่เป็นรสชาติกลิ่นหอมของกุหลาบ
โอเคเดี๋ยวคุณเชอร์จะโชว์วิธีการทำนะคะว่า กาแฟกุหลาบเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะนี่อันนี้คือเมล็ดกาแฟกุหลาบนะคะ ก็ใส่เข้าไปแล้วมันต้องใส่เท่าไหร่อะคะถึงจะรู้ว่าอันนี้มันน่าจะได้ประมาณกี่แก้ว
ได้สัก2 แก้วนะ
2 แก้วประมาณกี่ช้อนนะคะเมื่อกี้
5-6 ช้อนแล้วค่ะ
5-6 ช้อนนะคะน่าจะได้ประมาณ2 แก้ว3 แก้วก็ได้เนาะเติมน้ำเข้าไปให้มันเจือจาง
ถ้าทานไม่เข้มก็จะเป็นอเมริกาโน่ได้ แล้วจริงๆกาแฟก็ไม่เข้มค่ะคั่วเขาบอกว่าคั่วเข้มถึงกลางอ่อน
ถ้า คั่วเข้มถึงกลางอ่อนค่ะ
จ้ะ
นะเดี๋ยวลองดมกาแฟนิดนึงกลิ่นเป็นยังไง อืม กลิ่นหอมหอมมากเลยอะหอมหอม หอมของกาแฟมาก
จะปั่นนะ
โอเค อันนี้พอปั่นนะคะ
แต่ ปลั๊กไฟไม่ถึง
นี่เราจะทำการปั่นนะคะ โอเค ปี๊ด เครื่องปั่นนี้ซื้อมาจากไหนอะคะ
ซื้อทั่วไปอะค่ะร้านกาแฟทั่วไปที่ขายอุปกรณ์
ประมาณอันนี้อ๋อราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เอออันนี้ไม่กี่ร้อยบาทมั้งคะ
อ๋อโอเค
ไม่ได้เหมือนกับเครื่องบดกาแฟอย่างดีนะอันนี้ก็คือใช้
ใช่ใช่ คือเราก็เหมือนมือสมัครเล่นเนาะมันก็พอ
ค่ะใช้แบบโมกาพอต
ใช่ใช่
ก็เขาก็ไม่ต้องละเอียดมาก
โอเค ละเอียดนี่คือเราปั่นแล้วนะคะเราไม่ต้องการให้มันละเอียดมากก็ให้มันแบบมีรสแบบมีหยาบๆนิดนึงเนาะเนื้อหยาบๆมาดูเนื้อที่เราบดไปนะคะ เครื่องบดก็ประมาณ100กว่าบาทเนาะไม่ได้แพงมากแต่ก็ มือใหม่หรือว่าใช้แบบชั่วคราวอะไรเงี้ยได้นะคะไม่ต้องซื้อแพงนี่เนื้อก็ไม่ต้องละเอียดมาก เราต้องต้มน้ำกาแยกนะคะแล้วก็เอาน้ำร้อนเนี่ยใส่ลงไปในถ้วยโมก้าพอตเนาะที่เป็นสองส่วนที่อยู่ตรงโมก้าพอต
อือฮึ จ้ะ
เราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ตักกาแฟเข้าไปนะคะประมาณกี่ช้อนคะอันนี้
แล้วแต่เราอ่ะจะต้องเข้มข้นก็จริงๆต้องมีช่างอะค่ะ
อ๋อ โอเคกะกะเอาก็ได้เนาะประมาณสัก4-5ช้อน
แต่ทีนี้ว่ากะกะเอา
จะได้2แก้ว เอาแค่พูนๆก็ได้ค่ะประมาณพูนๆให้มันแบบ พูนฝา นี่แล้วเราทำ เราก็พอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ใส่กาแฟไปนะคะใส่กาแฟไปแล้วก็ใส่ส่วนที่เป็น ด้านบนของโมกาพอตนะคะ แต่อย่าใช้มือจับนะคะเพราะมันร้อนเพราะเราเติมน้ำร้อนไปเมื่อกี้เนาะต้องระวังด้วยเอาผ้ามาจับ ใช่อันนี้
แต่ถ้าเป็นของแพงเลยอ่ะเขาก็จะราคาสูง
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเวลาเราซื้อชุดโมกาพอตมันก็จะมี ตัวเตาตัวฐานมันนะคะอยู่ด้านในแล้วก็เสียบปลั๊กเนาะตรงนั้นก็จะเสียบปลั๊ก
อือฮึ
ตรงนั้นเสียบปลั๊กนะคะแล้วก็นี่เข้าไปดู แล้วตรงนี้เราต้องใส่อะไรอะคะหรือว่า
ไม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือด
อ๋อ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วไอ้ตัวกาแฟมันก็จะขึ้นมาใช่ไหม
อืม มันจะออกมา
ว้าว อันนี้ นี่อันนี้น้ำจะเริ่มเดือดแล้วนะคะจะพุ่งพุ่งพุ่งมาจะออกมากาแฟกุหลาบสีสันสวยงามนี่
อืมเป็น
อันนี้คือแก้วเก่าเรารีไซเคิลมาจากอินทนินนะคะ
มีต้นทุเรียนเพียบเลย โอ้โหเนี่ยมีต้นทุเรียนเพียบเลย
นี่ อันนี้พอดีเรามาแวะในปั๊มเชลนะคะ ช่วงระหว่างทางกลับจากจันทบุรีนะคะ อยู่ระหว่างแกลง เจ๊พงลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ น้ำจิ้มสูตรพริกเผาต้นตำรับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ของเขาเด็ดจริงป่ะ ไปดูกันเลยค่ะโอ้ยน่ากินอ่ะ เปิดวาร์ปของโปรดลิซ่า โอเค ไปเลยกันเลยค่ะ นี่ลูกชิ้นยืนกินตามรอยลิซ่า นี่อันนี้ก็เป็นเมนูแล้วก็เป็นราคานะคะ มีลูกชิ้นหมูสามลูกก็คือไม้หนึ่ง5 บาท แล้วก็ฮอทดอกไก่3 ลูก5 บาท อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกหมู10 บาท เต้าหู้ปลา10 บาท โอเคค่ะ ดูแล้วแซ่บน่ากินแน่ ลูกชิ้น ยืนกินนะคะ นี่
ไม้ละ5ครับผมสองนี้ไม้ละ10ครับผมถ้าเป็นชุดก็ได้ครับมีมันรวมทุกอย่างครับ
ค่ะ อันนี้เอา2 ไม้ แล้วก็ฮอทดอก3แล้วก็เต้าหู้ปลา2ค่ะ
ครับผม
เอานี้เพิ่มอีก2 ไม้ก็ได้ค่ะ เป็นเท่าไหร่แล้ว อันนี้4 อันนี้ 3 แล้วก็ฮอทดอกอันนี้อีกไม้หนึ่ง
เป็น 24ครับผมฮอทดอก3 เป็น65 บาทครับ
นี่เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว รอสักครู่ ระหว่างรอนะคะ เราก็เซอร์เวย์รอบๆปั๊ม ปั๊มนี้ก็จะมี ร้านกาแฟนะคะ ร้านจุดพักรถตายาย ถ้าใครมาจากจันทบุรีนะคะ แล้วจะไปชลบุรีนี่คือน่าจะรู้เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะอยู่ อันนี้ช่วงระหว่างรอนะคะ ค่ะค่ะ นี่น่ากินมาก นี่เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ นี่ได้แล้วเห็นไหมคะ น่ากินมาก นี่ โยน่ากินมากเลย เอ้ยอยู่ก็ซื้อใช่ไหมเอ้ยซื้อ2 เซตเลยเหรอ อุ้ยรวดเร็วมาก นี่ลูกชิ้นยืนกินของเรา นี่ไม่ต้องไปถึงบุรีรัมย์นะคะ อยู่แค่ อันนี้เขาเรียกแกลงเนาะ แกลงระยองนี่ก็ได้กินเรียบร้อยแล้ว ถ้าแวะมาก็ลองมาดูนะคะ นี่แล้วก็เป็นฟู้ดทรัคนี่ นี่ แล้วก็แถวนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะคะ บ้านกาแฟอยู่รอบๆ ร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะ ก็จะอยู่หน้าร้าน กาแฟบ้านตากับยายเลย โอเค เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อนะคะ เย้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ลูกชิ้นยืนกินของเรา